พี่น้อง วันนี้มาลงแขกนาอีกนาหนึ่งด้วยจ้ะ แต่ว่าเขาอนุญาตพาพี่น้องจับกะปูนี่เห็นบ่ ว่าสิบ่ถ่ายเก็บมาได้ มันหลายขึ้นหลายขึ้นก็เลยถ่ายเนาะจ้ะ ปูนานะจ๊ะ ปูนากับปูนา นี่ตัวหนึ่งใหญ่ๆ ปูนา นี่ได้เยอะแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่หอย หอยขี้กระต่ายด้วยจ้ะพี่น้อง จับ เอ้ย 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 ขาก็บ่กล้าจับคือกัน ปู นี่ พี่น้องมาจับปู จับปู นี่แหละเขาเอิ้นว่าจับปูพี่น้องจ๋า น้ำอีกตัวหนึ่ง ยังเห็นไต่แดบๆอยู่ตัวหนึ่ง หายไปไสล่ะ ไต่งุ่มๆอยู่หายไปไสเนาะ เพิ่นถืกคาดเนาะ เพิ่นถืกคาด เพิ่นก็แล่นเทิงโคกแล้วกะปู เทิงคันแท่นา ตัวหนึ่ง ได้เยอะแล้วเลยจ้ะ จับไปดอง ชุบแป้งทอดดีจ้ะ ตัวหนึ่ง ปูหอยก็เอาจ้ะ ตัวหนึ่ง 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 จับ เอ้ย งู ได้ เจองูลอยอ่องล่องไปนู่นพี่น้อง แดงๆไปนู่นล่ะ เป็นบ่งู งูลูกเชือก ไส้เดือนก็หลายหลายหน้าเพิ่นนี่ เขาสิงามคักแล้ว ไส้เดือนเพิ่นก็หลาย จ้ะพี่น้อง อย่าเพิ่งไป น้องปู ตัวหนึ่ง ปูเฮาได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง มามามา เอากะปูไปดองนี่ ไต่งมๆ อยู่เทิงโคกพี่จ้ะ มันถือขาดเนาะ มันก็ขึ้นจากน้ำ ไต่อยู่เทิงคันแทพี่ ตัวหนึ่ง น้องจ้ะ โอ้ย เห็นอีกตัวหนึ่ง โอ้ อันนี้ไต่ขึ้นเทิงคันแทหลายจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไส้เดือนแล้วก็นักขี้กันเดียมพี่น้อง โอ้ ย่านดอกแต่มันเป็นจังไดล่ะ นักขี้กันเดียมเนาะเนี่ย โอ้ ปูไต่ โอ้ย หลายคักพี่น้อง ปู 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 ไต่ขึ้นคันแทเนาะ โอ้ย นี่ไง ตัวนี้ที่เราไม่เจอตอนนั้น ไต่ขึ้นมา โอ้ ตัวบักเอฟเลยน้อง กล้ามแดงเลย ลงแขกดำนาเอาแฮงแปลงที่สองจ้ะพี่น้องจ้า ก็ได้เกินครึ่งแล้วจ้ะ กำลังจะพักเที่ยงกัน กำลังสิพักเที่ยงกันเด้อจ้า อุ้ย เราเห็นตะปู กะปูอีกแล้ว ลงไปจับปูก่อน ได้ล่ะ ได้ออกยอกออกยอกมานี่ หายไปใส่ละ ฮะ โอ้ย นี่ นี่ อย่าลงไป <laughs> บอกกะปูหยุด อย่าลงไป จงมาอยู่ในถังข้าพเจ้า อย่างม่วนเลย เก็บกะปูพี่น้อง บักหอยก็มี เก็บบักหอย มีกะปู มีหอย มีกะปู ปู ดองใส่ตำบักหุ่งได้จ้าพี่น้องจ้า นี่หอย โอ้ย ขี้กระเดือนก็เพราะขี้กระเดือนเนาะ เป็นตาย้านหลาย
ไม่มีน้ำเลย มันว่า ภูผาไม่ชอบเลย มีน้ำชอบ ไปฟังหมอลำมาละบ่
ตัวหนึ่ง พี่น้อง ไต่ขึ้นมา เอ้ย ตัวเบิ่มเลย ตัวเบิ่มเลย กล้ามแดงอีกต่างหาก พี่น้อง โอ้ มา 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 เก็บกะปูไปดอง พี่น้องเอ๋ย ย่างไปให้งูอีกก่อน งูมันไปแล้วบ่ สู้สู้ ไปแล้วจ้ะ เอ้า มันกะปูตัวนี้ มันคือแมงตับเต่าพี่น้อง โอ้ มันเยอะจนมันไต่ได้ออก โอ้ หอยก็งับถุงพี่น้อง งับถุง โอ้ พี่น้อง ทั้งกะปูทั้งบักหอย โอเคนะคะ เยอะ โอ้ โตหนึ่งลงไปพีได้จังใดเจ้า อุ้ย กะปูไต่ออกหรือจังใดจ๊ะ นี่ออกเบิดแล้ว กะปูขังมันหน่อย ตาย <laughs> กะปูใส่กระด้งนี้เลยอะ
จับปูใส่กระด้ง
เออ กะปูใส่กระด้ง
ว่ามีตัวแทนแล้ว คุณย่างอันนี้ไข่ โอ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ท่าน ท่าน เอ้ย จ้ะ นี่ตัวใหญ่ลงไปแล้ว จ้า ห้อยขอนไว้รอเรา อ๋อ พี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มา เอาไปดอง ดองกะปู ไต่งมงมอยู่พุ้นตัวหนึ่ง นอนปิ้นท้องอยู่นี่ก็มีพี่น้อง ใส่ถือหางไถเนาะ รถไถเพิ่นไถอยู่จ้ะ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็มาเก็บกะปู หมู่ก็กะ ดำนาเด้อพี่น้อง ขามาเก็บกะปู เอาไปดองจักกระปุก แซ่บๆ ดองให้กิน นี่บ่หลายปานใด ขาเขาขาดบ่ มันจึงสิไต่ขึ้นเนาะ นี่ตัวหนึ่ง ลุบลงไปแล้ว ไม่ขาด แต่ว่าไฮ่นี่มันเป็นตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง ปู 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 ตัวหนึ่ง จ้า ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง พาเก็บปูม่วนๆ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม ดูกะปู ปูนานะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปซอยเพิ่นจัดพาข้าวก่อน ไปถ่าคน ดำนาเนาะ